สิบห้าโลอ่ะ ปิวว่อนมาเลย มาตามน้ำมาเลย
โอ้โห
โยกมาเลย
ลอยเลยครับลอยเลยครับ
โยกมาเลย
จะเข้าไป ออกมา มาแล้ว เสียงหวานหวาน เออมีไซเว้ยมีไซเว้ย
มีไซส์นะครับตัวนี้
มันสบายเลยดิ
นี่ เสียเจ็ดป่าช้าเลยนะนั่นน่ะ
โอ้ปลาโอ ใส่สองโลละท่านผู้ชม
บอกครับพี่กบตั้งเอาใหม่
<laughs> โอ้ย วิ่งปีดวิ่งปีด หายแล้วล่ะครับ
โดน
โดน
โอ้ยโดนเป็นโดน
ซื้อต่อได้ไหมครับเนี่ยซื้อต่อได้ไหม
ฮะ
เม รูเมเกอร์นะเขาเป็นรูเมเกอร์
เหยียเหยียเขาดีจริงเนี้ย
เหมือนต้นเลย คุยกันได้คุยกันได้คู่นี้ คู่นี้คุยกันได้เลย
อะไรตามวะ
โอ้มันวิ่งตามเหรอ
ปลาตามมาด้วยเมื่อกี้
ใช่ครับ
เฮ้ยหลวดล็อกเนี่ย
<laughs>
โอ้ดิ้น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 
ก็ดีจริงอ่ะเราดูไป
โอ้ย
เอางี้เอาไปโฆษณาขาย ได้ tuna ต้องส่งแบบไปให้พี่อ้นทำก่อนไม่ไม่ได้ทำเลยตัวนี้
น่าดูนะ
เซ่
เอาไว้ตกเหยื่อดี
ไม่ตกเหยื่อ
ไม่ตกเหยื่อ
ลาอยู่ตรงนี้
ใช่
อยู่ตรงนี้
อยู่ใกล้ๆนะ
อ๋ออยู่ตรงนี้นี่เองปลา
โดน โดน โดน
ปลาอยู่ใต้เรือนี่ เราตีไปตั้งไกลนะ
ครับ
โอ้อยู่ไม่ลึกใช่ไหม นี่เอออยู่ที่ที่ใต้เรือที่ใต้เรือยอดยอด
อืม ไซส์นี้อย่างมันนะท่านผู้ชม ปลาโอจะเป็น tuna นะ โอเค